วัสดีวันที่ 24 พฤศจิกาค่ะ คิดอยู่นานว่าพลอยจะออกมาพูดดีไหม แล้วก็ คือเอาจริงๆ ถ้ามองไม่ได้มุมของเพื่อนนะคะพี่ๆคะถ้ามองเป็นคนแบบว่า คนอื่นกับคนอื่นน่ะมองไม่ใช่แบบว่าเพื่อนกับเพื่อนนะ อย่างที่พี่รู้กันใช่ไหมคะว่าเพื่อนต่างชาติของเราอะค่ะ ที่เป็นเพื่อนของสามีนะคะเขาก็มาเยี่ยมเนาะที่ประเทศไทยแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะมากๆจนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันเกินไปละแล้วมันก็เกินกำลังเรานะคะแล้วก็ พลอยเนี่ยไม่ได้คิดอยากจะช่วยอีกแล้วอะค่ะพี่ๆคะก็คือแล้วเขาก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากเราตัดบทออกไปเลยแล้วก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการติดต่ออะไรมาเลยนะคะ ทีนี้พลอยจะมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงคือก่อนที่มันจะจุดที่แบบ มันเป็นจุดเนี้ยจุดที่มันเรารู้สึกว่ามันแย่มากๆแล้วก็เราก็ไม่ได้อยากที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ๆมันมีเรื่องตอนนี้ตัวเขาอยู่โรงพักนะคะ ตัวเขาอยู่โรงพักแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้ยังไง ไอเราก็ตามเช็ดตามแก้ไขปัญหาให้ไม่ได้ สงสารสามีด้วยที่ต้องมาแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นโดยที่เราไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้แล้วก็เราก็เสียความรู้สึกด้วยนะคะเขาก็ไม่ได้มีการอยากติดต่อกับพวกเราอะค่ะพลอยก็ไม่รู้ว่าเนื่องจากสาเหตุอะไรก็น่าจะเป็นการอายแล้วก็ กลัวสามีพลอยติพลอยเตียนอย่างสินะคะพี่ๆคะเนื่องจากว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น เดี๋ยวรายละเอียดอะพ่อจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพ่ออยากจะมาอัปเดตแค่ว่า พลอยไม่คิดว่าจะมาเจอประสบการณ์แบบนี้กับตัวเองเพราะเนื่องจากว่าเขาก็ไม่ได้มีความรับผิดชอบนะคะสามีก็เลยเห็นใจ ก็เลยซอยเพราะว่าเพื่อนสามีอะไปอยู่รีสอร์ทป้ากับลุงพลอย แล้ว ก็คือไม่มีความรับผิดชอบ พอไม่มีความรับผิดชอบกลายเป็นว่า ป้ากับลุงพลอยเนี่ย เดือดร้อน เนี่ย ป้ากับลุงพลอยก็ ไม่ได้อยากให้พลอยช่วยหรอกแต่อยากให้พลอยกับสามีคุยกับเพื่อนเพื่อนของเราอะค่ะว่า จะเอายังไง เป็นยังไงอะไรเงี้ยแบงค์มันมีปัญหาหรืออะไรนะคะ พวกเราก็เชื่อ พวกเราก็เชื่อว่าแบงค์เขามีปัญหาจริงๆเนี่ยค่ะแล้วก็มีความสงสาร แล้วก็เกิดความแบบประนีประนอมจนประนีประนอมแล้วมัน กลายเป็นแบบว่า มันยืดยื้อนะคะอันนี้พ่อจะเว้าไปซ่าๆเด้อพี่ๆเรื่องพวกเนี้ยพ่อบ่สามารถที่จะเว้า เดี๋ยวแพ้เสียงในหัวอีก ถ้าแพ้เสียงในหัวนี่เว้าอีหยังออกมา <laughs> มันบ่โอเค ก็เลยอยากจะมาเล่าแบบช้าๆฝากพี่ๆอย่าเพิ่งว่าพลอยนะว่าทำไมพลอยพูดยาวพูดเยอะกว่าจะเข้าเนื้อหา ฟังก่อน พลอยน่ะเป็นคนใจฮ้อน แต่ถ้าเว้าไปแล้วมันสิยาว มันสิอันนี้เนาะจ้า พลอยก็บ่อยากเว้าแฮงนะคะ แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่พลอยรู้สึกว่ามันบ่แฟร์กับตัวพวกพลอยเองก็คือว่า พวกเฮาอะซ่อยเหลือไปแล้ว แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาน่ะ มันก็สิเป็นอีกพาร์ทหนึ่ง อีกแบบหนึ่งเนาะ มาเข้าเรื่องของรีสอร์ท ก็คือเพื่อนสามีอะ ก็เอาง่ายๆ ไม่มีความรับผิดชอบ พอบ่มีความรับผิดชอบ หมู่เฮาก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้น แล้วป้ากับลุงพลอยทำงานรีสอร์ท พอเฮ็ดงานรีสอร์ทปุ๊บเนี่ย ป้ากับลุงพลอยก็บ่ได้ต้องการให้พลอยกับสามีไปแก้ไขตรงนั้น เพราะว่ามันก็บ่แม่นเรื่องที่เฮาจะต้องไปแก้ไข ถูกไหมพี่ๆ แล้วทีนี้เนี่ย ป้ากับลุงพลอยก็มาขอความคิดว่า เฮ้ย จะเอายังไงดีกับเพื่อนเราคนนี้ จั่งซี้นะคะ พลอยก็ โอ๊ย ก็หนักใจมากๆ ทั้งๆที่มันบ่แม่นปัญหาของเฮา มันเป็นปัญหาของคนอื่น คนอื่นนะควรที่จะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ แล้วทีนี้เกิดการที่แบบว่า เขาก็บ่จ่าย แล้วป้าพลอยก็บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใด ไปถามแล้วก็ไม่มีความแอคทีฟ ไม่มีความกระตือรือร้นอะไร จนกระทั่ง อันนี้บ่ได้มาขายหมู่เด้พี่ๆ สามีพลอยอะ เห็นใจป้ากับลุงที่ทำงานอยู่รีสอร์ท ก็ต้องช่วยเหลือ เพราะไม่อยากให้ป้ากับลุงมีปัญหา ไม่อยากให้ป้ากับลุงมีปัญหา ไม่อยากให้ป้ากับลุงโดนแมเนจเมนต์อะ หรือผู้จัดการอะ เขาติเตียนมา เพราะว่าไอ้ทางเนี้ยก็ไปรู้จักกับป้ากับลุงเนาะ ก็นั่งกินข้าวด้วยกันทุกวัน ไม่อยากให้มีปัญหา สามีพลอยก็เลยทำการแก้ไขปัญหาด้วยการใช้เงินจ่ายไป อยู่กี่วันกี่คืน แล้วร่วมด้วยเพื่อนของเรามีปัญหาในเรื่องของความจำ เอาง่ายๆก็คือเป็นลิซึม เนื่องจากดื่มแอลกอฮอล์เยอะเกินไป ทำให้เป็นแอลกอฮอลิซึม กลายเป็นป่วงเป็นอันนี้ไป กะเฮ็ดให้หลงๆลืมๆ รวมทั้งอิหยังก็ตามแต่ ATM อิหยังหลงๆลืมๆ พลอยก็บ่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคือหยัง มาชุดแรกลาวดี แต่มาชุดนี้ลาวเป็นแบบว่า เป็นเหมือนคนที่แบบว่าไร้จุดหมาย ไร้ความหวังประมาณนั้น สามีพลอยแก้ไขปัญหาให้วันนั้น เขาก็ไม่กลับเข้ารีสอร์ท บ่กลับมาอีกเลย บ่กลับ บ่หยังเลย เขากลับมาดึกๆค่ะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของ ATM ดึกกลับเข้ารีสอร์ท ป้าพลอยกับลุงพลอยบอก กลับมาแล้ว ห้องนั้นเนี่ย เขาก็ขนเสื้อผ้าของแกออกมาหมดแล้ว ขนออกมาเบิดแล้ว บัดนี้เพิ่นเข้าใจว่า ห้องนั้นยังเป็นของเพิ่นอยู่เพิ่นหลงหลงลืมลืมๆแหมพี่ๆ ห้องนั้นยังเป็นของเพิ่นอยู่ทั้งๆที่วันนั้นอ่ะ มันเป็นวันที่ big event เลยบุรีรัมย์มีคอนเสิร์ตค็อกเทลวงค็อกเทลมาแค่มันเต็มเบิด เพราะว่าเขามาเนาะมาเบิงรีสอร์ทมาเบิงอันคอนเสิร์ต บัดนี้ห้องอันเพื่อนสามีพลอยอยู่นี่มันก็เต็ม แล้วรวมกับจ่ายเงินแล้วด้วยอ่ะ สามีพลอยแก้ปัญหาจ่ายเงินให้เอาให้ป้ากับลุงพลอยไปจ่าย reception นะคะ ที่นี่ มันแก้ไขปัญหามันยังบ่จบ เพื่อนสามีพลอยก็เลยเข้าไปในห้องนั้น รวมถึงไปนั่งหน้าห้อง ของลูกค้า ที่เพิ่นเคยอยู่ ห้องที่แกเคยอยู่ แกเข้าไปนั่ง เข้าไปนั่งก็เกิด แล้วทีนี้ป้าพลอยกับลุงอ่ะ ก็เห็นก็เลยออกมา ก็เลยมีปากเสียงกันนิดหน่อย ให้ลงมาไอ้เพื่อนเราเนี่ยก็มึน ดื้อเออ เพื่อนเฮาเนี่ยดื้อค่ะ ดื้อ ดื้อ แล้ว ก็เลย ทีนี้ก็เลยให้ reception มาคุยพลอยก็เลยคุย ก็พูดภาษาอังกฤษ อันนี้เหตุการณ์ที่หนึ่งนะ เหตุการณ์ที่สองยังไม่ไป เหตุการณ์ที่สองนี่ล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่23พฤศจิกาก็คืออยู่โรงพัก แต่ว่าพลอยมาพูดเหตุการณ์ที่หนึ่งก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สอง จากนั้นเนี่ย พอเหตุการณ์มีปากเสียงขึ้นเขาก็ไป อ่ะเขาก็ไปค่ะ ไปไหนก็ไม่รู้ขนกระเป๋าเดินออกไป รีสอร์ทมันก็ไกลเนาะในเมืองจากรีสอร์ทมันก็ถ้าเดินเท้ามันก็ปุ้ย40นาทีได้อยู่บ่พี่ๆค่ะ พลอยก็บ่อยากมาเว้าเด้แต่ว่า ก็มันก็อดบ่ได้เนาะถ้าพูดในมุมของ คนคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับ ที่บ่ได้เป็นเพื่อนกับชาวต่างชาติ เพื่อนคนนี้เนาะ ถ้ามองในมุมของพ่อพ่อก็รู้ว่ารู้สึกว่าการกระทำเนี้ยมันทำให้สังคมเดือดร้อน มันทำให้คนอื่นนะเขาเดือดร้อน แต่ที่นี่ ที่พลอยกล้าออกมาพูดนี่ เพราะว่าเขาก็ขาดการติดต่อไปกับพวกเราเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้เห็นเราว่าเป็นเพื่อน เขาก็เห็นเฮา คิดว่า <coughs> แม้ขนาด ป้ากับลุงพลอยนะขอความช่วยเหลือเนาะ ให้เรา มาหาทั้งพี่คุณเจ บัดนี้เพิ่นอันเพื่อนฝรั่งเฮานี่ก็เลยเว้าว่า ทำไมพูดกับป้า พลอยว่าทำไมคุณถึงต้องพาฉันมาที่นี่ ป้าพลอยก็เลยว่าต้องพามา เพราะว่าคุณน่ะ ไม่จ่ายค่าห้องเขา ฉันก็พูดภาษาอังกฤษกับคุณไม่รู้เรื่อง นะคะเว้าแบบว่าเว้าบ่ถ่องอะนะพี่ๆต้องพามาบัดนี้เราก็โวยวายบัดนี้เราบ่อยากมาเจอคนนี้บ่อยากมาเจอคนนี้เพราะว่าย่านผู้เนี่ยย่านสามีพ่อนี่ ติเตียนเว้าด่าว่ามันบ่ได้ด่าดอกพี่ๆค่ะก็เว้าต้องติ ต้องเตือนกัน ถ้าคนบ่ฮักกันนี่บ่อยากไม่เตือนกันเลยนะคะ ทางนี้ก็เตือนว่าเอ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ มันบ่ถูกต้อง แต่คุณจะไม่เฮ็ดจังซี่นะมัน เฮ็ดให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะ สามีก็เลยจ่าย แก้ไขปัญหาไป พอจ่ายไปปุ๊บ 2-3 วันถัดมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนสามีอะค่ะจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น สมองไปเบิดแล้ว พี่ๆคะคือความจำ ไปเบิดแล้ว ความจำไปเบิด คือกินเบียร์หลาย อันหนูละเมื่อยแทน แบบนี้มันก็คือคบคนพาลพาลหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล เรื่องจริง นะคะที่กล้าออกมาเว้าแรงขนาดเนี่ยพลอยรู้สึกว่าพลอยพูดแรงอยู่นะ ที่กล้าออกมาเว้าแรงขนาดเนี่ย มันก็เป็นผลที่เราได้รับนี่แหละ คำขอบคุณสักคำก็ไม่มี นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าความเป็นเพื่อนมันก็คงจะบ่เต็มร้อยนะคะ พลอยกล้าเว้าได้เพราะว่าเรื่องนี้พลอยขออนุญาตสามีแล้วนะพลอยถึงออกมาพูดนะคะเพราะว่าสามีก็บ่เอาแล้วคือกัน นะคะ เพราะว่าในวันที่เขาไปโรงพักอะค่ะ ในวันที่เขาอยู่ในโรงพักอะ เขาก็ไม่ได้ติดต่อมาทางนี้ เพราะเขาก็ไม่อยากให้ทางนี้รู้นะคะว่าเขาอยู่โรงพักแต่ว่า ทางนู้นน่ะเขาโทรมาบอกแล้วแหละ เพราะว่า เราอะโทรไปถามเขาก่อนที่เขาจะแจ้งความอะค่ะโรงแรมใหม่อะ เขาก็บอกว่าเพื่อนเราไม่จ่ายค่าห้อง 4-5 วันแล้วรวมถึงกับเครื่องดื่มอาหารต่างๆนานา เนี่ยค่ะ เป็นจั่งซี้ไป โอเคเนาะพี่ๆค่ะ <coughs> พ่ออยากมาเว้าภาพรวมให้พี่ๆฟังก่อนเดี๋ยวว่ารายละเอียดลึกๆอ่ะเดี๋ยวสิมาเว้า EP หน้าเพราะว่าพ่อปวดหัวมากเลยเหมือนจะเป็นหวัดแล้วก็ ปวดหัวพี่ๆมีความเห็นอะไรคอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มาเด้อพี่ๆ <laughs> บ่อยากมาเว้าเลยแต่ก็ได้เว้าคือเก่าแล้วเหตุการณ์นี้มันล่วงเลยมาหลาย หลายอาทิตย์แล้วแล้วพ่อก็ปิดปากไม่พูดไม่อะไรก็คือบ่เว้าค่ะ จนมาเรื่องเนี่ยเรื่องใหญ่สุดนะคะก็คือตอนนี้อยู่โรงพัก แต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ นะคะ เราก็ บ่รู้จะซอยจังใดให้เขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาเองเดี๋ยวพ่อยลากันไปก่อนเด้อพี่ๆจังใดติดตาม EP หน้าพ่อยสิมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะโอเคนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ